แล้วครับ
ฉันไม่เคยเจอและไม่อยากปล่อยให้เธอหลุดมือ
เราไม่ต้องสนใจใครครับสนใจเพียงแค่ ตัวเราเองก็เพียงพอแล้วเนาะ
ทุกครั้งที่เธอหันมามองฉันรู้สึกว่ามีความหมาย
ใช่ไหม
แค่อยากให้เธอรู้ว่าฉันจริงใจ
ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ก็เพียงพอแล้ว
และจะดูแลเธออย่างดี
ใช่ไหมครับ
ทุกครั้งที่เธอหันมามอง
ก็เพียงพอ ครับ
ฉันรู้สึกว่ามีความหมาย แค่อยากให้เธอรู้ว่าฉันจริงใจ
ฝากทุกคนไปกด ติดตามด้วยนะครับ
ดูแลเธออย่างด
ฝากทุกคนไปกดติดตามด้วย
ีใกล้เธอแค่ไหนก็ยังไม่พอ อยากจะอยู่กับเธอตลอดไป เธอคือความฝันที่ฉันไม่เคยเจอและไม่อยากปล่อยให้เธอหลุดมือ
เดี๋ยวจอผมจะไปแสดง ที่ตรงโน้น แต่เสียงสดๆเราฟังที่นี่เนาะ เสียงสดๆเราฟังที่นี่เดี๋ยวจอ
เธอให้โอกาสฉัน
ผมไปจะไปแสดงที่นู่นนะครับ
เราจะมีวันที่สวยงามด้วยกัน
ฝากกดติดตามด้วยละกัน
และไม่ว่าต้องเจอ
กดไลค์ให้ด้วยก็ดี
อะไร
นะครับจะขอบพระคุณขอบพระทัยมาก
ฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ
มาแล้วปิดไมค์ด้วยนะครับ
ใกล้เธอแค่ไหนก็ยังไม่พอ อยากจะอยู่กับเธอตลอดไป เธอคือความฝันที่ฉันไม่เคยเจอและไม่อยากปล่อยให้เธอหลุดมือ
ใครไม่ปิดไมค์ ครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับใครใจดีกดไลค์ให้ด้วยสวัสดีครับโค้ช สวัสดีครับคุณณัฐการ เหมือนคุณภาพทำไมได้แค่170แป๊บหนึ่งนะ
ฉันมองตาเธอ ทุกอย่างรอบตัวก็หายไป เธอคือสิ่งเดียวที่อยู่ในใจ และฉัน
ขอบคุณสำหรับติดตามนะครับ
รู้ว่าเธอคือทุกสิ่ง ที่ฉันต้องการ ทุกอย่างคือเธอฉันรู้สึก ได้ ไม่ว่าที่ไหนฉันก็คิดถึงเธอ
สวัสดีครับพี่แก๊ป
จะทำให้โลกของฉันเปลี่ยนไป และฉันขอแค่มีเธออยู่ตรงนี้ ทุกวันที่ได้ ยินเสียงเธอมันทำให้ฉันยิ้มได้เสมอ เธอคือความสุขที่ฉันไม่เคยเจอ และฉันพร้อมจะทำให้เธอมีความสุขเช่น กัน ทุกอย่างคือเธอฉันรู้สึก ได้ ไม่ว่าที่ไหนฉันก็คิด
ภาพมันเบลอปะ
ถึง
ภาพใน YouTube มันเบลอไหมครับ
เธอทำให้โลกของฉันเปลี่ยนไป
บวก 33เหรียญทำไมพี่แบ็คบวกน้อยจังอ่ะ
และฉันขอแค่มีเธออยู่
พี่แบ็คไม่ได้45หรอ
พอดีมีโทรศัพท์เพื่อนนายเข้ามาก็เลย
เออ
ตัด ตัดแล้วก็โทรคุย <laughs> รับ
อ๋อ
พอเธอรู้เธอคือสิ่ง
โทรศัพท์เขา ก็เลย ต้องเอาแค่
ตั้ง
สำคัญ
นั้น
ฉันจะดูแล
อุ้ย 500จุดเลยนะเสียดายจัง
ดีที่สุด
<laughs> ครับไม่เป็นไรโ
ฉัน
อืม
อกาสมีอยู่
ทำอะไร
นะขอบคุณมาก
โอเคใครดู
นายก็
ครับ
นายก็โทรมาก็เลยต้องรับไง ก็เลย <laughs> ครับ
เออได้ได้
ทุกอย่างคือเธอฉันรู้สึก
ครับ
ใคร
ได้
จอใน YouTube มันเบอร์ไหมครับใครดูใน
ไม่ว่าที่ไหน
YouTube บ้าง มันเบอร์ไหมแต่ผมขึ้นแล้วลงใหม่ดีกว่า
ฉันก็คิด เธอ
เบอร์ไหมครับ
ทำให้โลกของฉันเปลี่ยนไป
มีใครกดดูอยู่บ้าง
และฉันขอแค่มีเธออยู่ตรงนี้
ชัด ชัดครับชัดใช่ไหม
ในทุกๆวันฉันมักจะเผลอคิดถึงเธอ
ทำไมผมดูได้แค่ 700 วะ 720เอง
เดียว ไม่กล้าบอกเธอเพราะกลัวใจกลัวเธอจะไม่รู้สึกเหมือนกัน
ไม่ค่อยชัดครับโอเคเดี๋ยวผม ปรับแล้วขึ้นใหม่ ปรับภาพ
ฉันแอบคิดถึงเธอในทุกๆวัน
หรือว่ามันปรับได้เลยวะ ลองก่อน
ไม่กล้าบอกกลัวใจจะพัง เธอคือคนที่ฉันเฝ้ารอ